ตอนนี้ทางช่อง dukdik ของเรามีเพจ Facebook กันแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ
คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เปิดเรื่องมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ถึง300ไลค์กันด้วยนะครับเพื่อที่แอดมินจะได้เอาไปแอคสาวกันนะครับผมเปิดเรื่องมานะครับจะมีหนุ่มน้อยนี่กำลังเล่นเกมยิงอาเบะในตำนานอยู่นะครับใครที่เกิดทันยุค Y8 นี่น่าจะรู้จักกันดีนะครับนะที่มันชอบออกมาตามพุ่มไม้ใบหญ้า ซึ่งหนุ่มหน้าจืดคนนี้นะครับเนี่ยก็เล่นเกมแพ้พอดีเลยนะครับพอดีกับที่เพื่อนของเขาเนี่ยชวนคุยกันนะครับนั่นก็คือไอ้ป๋อง <laughs> ก็คือชื่อญี่ปุ่นมันเรียกยากก็เลยเรียกอย่างนี้ไปเลยนะไอ้ป๋องนี่แหละครับไอ้ป๋องนี่ก็ได้บอกกับไอ้หนุ่มนะครับว่ามันมีเรื่องเนี่ยจะคุยด้วยนิดหน่อยเพราะว่าไอ้ป๋องนี่บอกว่าเจอของเล่นที่มันน่าสนใจเข้าแล้วนะเลยจะเอามาให้ไอ้หนุ่มเนี่ยได้ลองเล่นดูในคราวหน้าไอ้หนุ่มเนี่ยมันก็สงสัยใหญ่เลยนะว่าไอ้ป๋องเนี่ยมันจะเอาอะไรมาให้เล่นวะเนี่ยก็เลยถามไปนะครับว่ามันเป็นของเล่นแบบไหนต้องเติมทูหรือเปล่าถึงจะที่ หรือว่าต้องเติม gift card ไอ้ป๋องนี่ก็เลยบอกว่าไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเดี๋ยวเอามาบอกนะเดี๋ยวขอเก็บไว้เป็นความลับไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์แต่ว่าเองอ่ะต้องชอบแน่ๆแล้วเวลานั้นก็ดันเหมาะเจาะมากนะครับเพราะว่าไอ้หนุ่มเนี่ยได้เวลาที่จะต้องไปเรียนกวดวิชานะครับแม่ของเขาเนี่ยก็เลยตามเขาไปเรียนพิเศษนะครับแล้วก็ได้กราบขอบคุณไอ้ป๋องที่เข้ามาเล่นเป็นเพื่อนไอ้หนุ่มอยู่บ่อยๆไอ้หนุ่มนี่ก็เลยขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมตัวในการไปเรียนพิเศษแต่ไอ้หนุ่มเนี่ยด้วยวัยที่มันกำลังติดเพื่อนเลยนะครับมันก็อยากจะไปเรียนกวดวิชาเสร็จนี่ก็อยากจะกลับมาเล่นเกมต่อกับเพื่อนเลยให้ไอ้ป๋องเนี่ยค้างคืนที่นี่เสียเลยไอ้ป๋องนี่ด้วยความที่มันเกรงใจเพื่อนแล้วก็แม่ของเพื่อนนะครับมันก็เลยได้ตอบตกลงไปทันทีแบบไม่หือไม่อือ <laughs> ป๋อง คิดแล้วใช่ไหม <laughs> ไอ้คิดหน่อยก็ได้นะไอ้ตอบเร็วไปหรือเปล่าป๋องแต่ป๋องนี่มันก็ยังกลัวอยู่นะครับว่าคนอื่นนี่จะมองมันดูไม่ดีมันก็เลยบอกไปว่าขอโทษที่มารบกวนนะครับแต่ตอบตกลงก่อนแล้วค่อยมาขอโทษนี่นะป๋องแอดอะไรอย่างชอบเลย <laughs> แม่หนุ่มนี่ก็ตื้นตันนะครับที่เห็นหนุ่มเนี่ยมีเพื่อนที่ดีอย่างไอ้ป๋องนะครับที่แบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตัวเหลือเกินเหรอ <laughs> คุณแม่นี่ก็เลยยินดีต้อนรับนะครับและหลังจากนั้นนี่คุณแม่ก็ได้เข้าไปทำอาหารนะครับเพื่อเตรียมมื้อเย็นพลางกับที่ไอ้ป๋องนี่ทำอะไรฆ่าเวลาไปเรื่อยๆนะครับทำอะไรแถวนั้นแหละครับเรื่อยๆเปื่อยๆของมันพอตกดึกนะครับไอ้หนุ่มนี่ก็กลับมาจากโรงเรียนกวดวิชาและทุกคนก็ได้นั่งทานอาหารเย็นร่วมกันนะครับแล้วก็เข้านอนกันเว้นแต่คุณแม่นะครับมีเรื่องอะไรให้คิดนิดนึงก็เลยนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับก็มีสลับให้ไอ้หนุ่มนี่ไปเที่ยวบ้านไอ้ป๋องเหมือนกันนะครับตรงนี้ไปตามดูกันเองนะครับไม่มีอะไรมากและภาพก็ได้ตัดมาที่อีกจักรวาลหนึ่งนะครับในขณะที่มีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังเดินอยู่นะครับพลางบ่นคิดถึงหญิงอันเป็นที่รักของเขานะครับนั่นก็คือคุณน้าของเขานั่นเองซึ่งเขาเนี่ยก็กล้าพูดอย่างไม่อายปากเลยนะครับว่าถึงจะโตขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ติดคุณน้ามากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรักเหมือนแม่แท้ๆของเขาเลยพร้อมกับแหงนหน้ามองฟ้าแบบหล่อๆไปหนึ่งทีนะครับอย่างกับพระเอกเกาหลี <laughs> และชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าไอ้ป๋อง สองนั่นเอง <laughs> แอดทำไมมักง่ายจังวะเนี่ยเขานี่ก็เลยชวนคุณนานะครับไปจิบชานิดนึงกันตามภาษาน้าหลานนะครับที่ไม่ได้เจอกันนานไอ้ป๋องสองของเรานะครับก็เลยทำหน้าจริงจังแล้วก็พูดกับคุณนานะครับว่าผมเนี่ยคิดถึงคุณน้ามากเลยนะครับไม่ได้เจอกันมานานมากคุณน้าได้ยินดังนั้นนี่ก็แอบดีใจนะครับที่หลานของเขาเนี่ยอุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใยเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานคุณน้าเนี่ยก็เลยถามว่าลูกของเธอเนี่ยหายไปไหนแล้วป๋องสองนี่ก็เลยบอกว่าเห็นผมสอนการบ้านทำการบ้านเสร็จนี่ติวให้อะไรเสร็จสับแล้วก็เห็นเข้าไปพักผ่อนเล่นเกมนะครับแม่เด็กสมัยนี้ใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะครับคุณน้าว่าไหมตัวเองจะทำเป็นเท่ทำไม <laughs> คิดว่ามันพระเอกเกาหลีเนี่ยนี่เองอยู่ในเจแปนดินแดนประดิษฐ์นะเฟ้ยไม่ใช่เกาหลีตัดภาพมาที่ลูกชายนะครับที่กำลังเล่นเกมอย่างเมามันนะครับกดยิกยิกยิกกันเลยทีเดียวนะไม่รู้ว่ามันจะวางจอยโต้รุ่งเลยหรือเปล่าเนี่ยแต่คุณน้านี่ก็ดีใจนะครับเพราะว่าเกรดลูกของเธอนี่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับเธอเนี่ยก็เลยยอมให้ลูกของเธอเนี่ยครับเล่นเกมได้ตามสบายใจชอบเลยแล้วเธอเนี่ยก็ขอบคุณไอ้ป๋องสองนะครับที่มาช่วยสอนการเรียนของลูกของเธอนี่ก็เลยดีขึ้นเยอะมากๆป๋องสองได้ยินดังนั้นนี่ก็เลยถ่อมตัวใหญ่เลยนะครับว่าแหมไม่ได้มากมายอะไรเลยครับแค่นี้ผมน่ะทำได้คนเดียวอยู่แล้วอันดับหนึ่งของวงการติวหนังสือแล้วผมเอา <laughs> สบายมากครับคุณนาย <laughs> นี่เองถ่อมตัวเลย <laughs> ใครดูมันนะก็จะรู้สึกหมั่นไส้หน่อยๆนะว่ามันถ่อมตัวยังไงคุณน้าเนี่ยได้ยินไอ้หนุ่มถ่อมตัวนี่ก็มองบนใหญ่เลยนะครับคิดว่าคนอะไรเนี่ยถ่อมตัวได้ขนาดนี้โอ้โหคิดถูกแล้วที่มาสอนเนี่ยสอนดีจริงๆอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่จริงๆเลยทำไมเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนขนาดนี้ <laughs> หลังจากนั้นนะครับตาม step เลยบอกป๋องสองนี่ก็เหมือนกับบอกป๋องหนึ่งนะครับที่ไปค้างบ้านเขานะครับบ้านช่องตัวเองมีนี่ไม่กลับเลยนะครับแต่บอกป๋องสองนี่ก็ใช่ว่าจะอยู่ฟรีกินฟรีนะครับมันก็คอยติวหนังสือแล้วก็คอยสอนหนังสือเนี่ยให้กับลูกของคุณนะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะไม่ใช่แค่ว่าอยู่ไปวันๆอยู่ฟรีกินฟรีนะแล้วก็ขิงคนอื่น <laughs> แล้วป๋องสองเนี่ยมันก็ได้ใช้ชีวิตตามวัฏจักรนี้ครับวนไปเรื่อยๆหลายวันหลายคืนมากจนกระทั่งคุณน้าเนี่ยครับเขามีน้องแล้วป๋องสองนี่ก็ยังไปมาหาสู่คอยดูแลคุณน้ากับลูกชายของเธอนี่บ่อยๆนะครับแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีมากน่ายกย่องจริงเลยเนี่ยไอ้ป๋องสองยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยทีเดียวนะพอเห็นคุณน้าท้องเนี่ยสงสัยจะรักเด็กมากจนทารกเนี่ยได้คลอดออกมานะครับทุกคนในบ้านนี่ก็ต่างดีใจกันใหญ่เลยนะครับทั้งลูกแล้วก็คุณน้าเองด้วยนะครับคุณน้านี่ก็ดีใจนะครับที่ลูกชายของตัวเองเนี่ยจะได้มีน้องแล้วส่วนคุณลูกนะครับก็ดีใจเช่นกันนะครับเพราะว่าจะได้มีน้องสาวเนี่ยคอยเล่นด้วยคอยดูแลนะครับแล้วเขาเนี่ยจะได้เป็นพี่ชายสักทีแต่ไอเด็กคนนี้เนี่ยมันโลภครับนะอยากจะมีน้องอีกคนบอกว่าต่อไปนี่ขอเป็นน้องชายได้ไหมคุณแม่นี่ก็คิดหนักเลยนะครับนะโอ้ยจะไปหามายังไงจะเลี้ยงดูไหวไหมหนอแล้วก็จบแบบ happy ending นะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของพวกเราก็สามารถ donate ใต้คลิปวิดีโอหรือว่ากดสมัครสมาชิกกันได้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่องของพวกเรากันด้วยนะครับผม
ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด Subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม